สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพระอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
พระอาจารย์น่ะชอบเคร่งขรึมประจำเลยอ่ะ สาเหตุ
ไม่มีอะไรครับ
พระอาจารย์ พระอาจารย์ เชื่อไหมวันก่อนเนี่ย มีเพื่อนพี่โออ่ะเขาเล่าเรื่องราวให้พี่โอฟัง
ครับ
ทีเนี้ยเขาโทรมาบอกว่า พี่โอครับ ผมอยากจะฆ่าตัวตาย
อืม
เชื่อไหมพี่โอก็บอก เอ้าคุณเป็นอะไร
อืม
ผมจัดงาน แล้วผมตั้งใจว่าจะจัดงานนี้เพื่อเอารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือคนจน
ครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมลงทุนไปเนี่ยณเวลาเนี้ยมันใกล้วันงานแล้ว แต่เผอิญว่ารายได้ยังเข้ามาไม่เพียงพอ
อือฮึ
กลับกลายเป็นว่าผมต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อที่จะมาให้งานนี้สำเร็จ
อือฮึ อืม
พระอาจารย์หลังจากนั้นมาพี่โอก็บอกว่า ถ้างั้นคุณก็ ให้กาลเวลามันทนหน่อยได้ไหมหมายถึงว่างานมันยังไม่ถึง
อืม
นั่งนิ่งๆแล้วทำจิตให้สงบ ไอ้เรื่องฆ่าตัวตายอะถอยไปก่อนอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพระอาจารย์ณเวลานั้นพระอาจารย์ลองย้อนคิดสิว่า
อืม
คนที่กำลังตกอยู่ในภาวะนั้นน่ะพระอาจารย์ถ้าเป็นพระอาจารย์พระอาจารย์จะวางจิตยังไงคะ
เขามีจิตเมตตาแต่ทีนี้คือไม่ได้ไม่ดูกำลังของตัวเองอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจว่า มีจิตเมตตาอยากจะช่วย
เขาคิดว่าเขาทำได้ไง
อยากจะช่วยแต่จริงๆแล้วมันเกินกำลังของเขาอ่ะ เขาคิดว่าศักยภาพเขาทำได้ไอ้การเมตตาเนี่ยมันมากไปมันทำให้ตัวเองลำบากมันก็ ไม่สมควรอ่ะ มันต้องรู้กำลังตัวเองด้วยว่าศักยภาพเราทำได้ มากน้อยขนาดไหนไม่ใช่ว่าทำซะจนหมดตัวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทำบุญด้วย
ขาดสติ
ขาดปัญญาพิจารณา
อ๋อขาดปัญญา อ๋อ
ใช่ไหมฮะ พอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเงี้ยโจรตัวขึ้นมา คิดอะไรไม่ออกก็ถึงก็จะฆ่าตัวตายนี่ก็ถึงว่า มันก็เกินเหตุไปอ่ะผมว่านะใช่ไหม
คือเขาอาจจะแบบยังไม่เคยฝึกสติหรือว่าเข้ามาสู่ธรรมะไงพระอาจารย์ก็เป็นปุถุชนทั่วไปที่ใช้ชีวิตใช่ไหม
อืม อือฮึ
ทีนี้ไอ้ตอนนั้นที่เขาคิดจะทำเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่า มันจะไม่สำเร็จไงเขาคิดไปก่อนล่วงหน้าแล้วว่ามันคือสำเร็จ
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์ใช่ไหม
อืม
พอมันไม่สำเร็จปุ๊บพอมันเริ่มที่จะเป๋ปั๊บเนี่ยเขาก็ มันคิดถึงขั้นฆ่าตัวตายนี่มันแสดงว่ามันหนักนะพระอาจารย์ใช่ไหม
หนักไงหนักไงแต่ตอนกระทำเนี่ยคือเขา อาจจะขาด การพิจารณาไตร่ตรองที่มันแบบว่า เหมาะสมหรือสมเหตุสมผลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
พอเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาปั๊บ หาทางออกไม่ได้ คือตอนแรกเขาไม่ได้คำนวณจุดนี้ไว้ไงไอ้จุดที่มันจะเกิดปัญหาเขาไม่ได้คำนวณเผื่อไว้
ใช่ใช่ใช่
ก็คืออาจจะประสบการณ์อาจจะ ทางด้านนี้
ไม่มี
เขาอาจจะยังน้อยอยู่หรือยังไงอันนี้ผมไม่ทราบนะก็แค่คำนวณดูแต่
อ๋อก็คือเบื้องต้นก็คือมีจิตเมตตาอยากทำตรงนี้
ใช่
ไปเจอคนจนก็เลยอยากช่วย
ใช่แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า มันก็ด้วยบุพกรรมของเขา
อ๋อบุพกรรม
บุพกรรมด้วยอะไรด้วยต่างๆด้วย
บุพกรรมนี่คือยังไงครับอาจารย์
ก็คือมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ก็ยังโชคดีนะถือว่ายังโชคดีที่ว่ามาเจอพี่โอแล้วพี่โอก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา
ค่ะค่อยๆพูด
อ่าช่วยแบ่งเบากรรมนั้นของเขา
อ๋อ แบ่งเบากรรมอะไรอีกอะพระอาจารย์
เออก็เขาคิดจะฆ่าตัวตายแล้วเขาจะฆ่าตัวตายแล้วแต่มาเจอพี่โอเนี่ยพี่โอก็มาช่วยจากว่า จากหนักให้เป็นเบา
อ๋อแต่กรรมนั้นไม่มาถึงพี่ใช่ไหม
อาจจะรับ ไม่รู้ผมไม่รู้
<laughs> พระอาจารย์น่ะ
<laughs> ก็เออยื่นมือไปช่วยแล้วมันก็ต้องช่วยเขาให้เต็มที่แหละทีเนี้ย
พอช่วยเสร็จแล้วอุ้ยตายแล้วฉัน
เออ เออ
จะเป็นยังไงเนี่ย
อ่าเนี่ย ใช่ไหมฮะ อืม
พระอาจารย์แล้วทีนี้ในระหว่างนั้นพี่โอก็บอกให้เขาคอยให้กาลเวลามันช่วยใช่ไหม
ครับ
เชื่อไหมว่ามันก็มี แต่พี่โอคิดว่าเหตุตรงเนี้ยมันจะทำให้เขาเกิดปัญญาไงเกิดความคิดอะว่าเอ๊ะ ทำไมฉันทำอย่างนี้ทำไมฉันตั้งใจทำดีทำไมฉันไม่ได้ดีอย่างเงี้ยพระอาจารย์ใช่ไหมมันก็เลยเป็นอะไรที่
อ่า อ่า ขาดความรอบคอบ
คะ
ขาดความรอบคอบ
ขาดความรอบคอบ
ใช่มันจะไปมองมิติเดียวหรือสองมิติไม่ได้มันมีตั้งหลายมิติให้มองใช่ไหมเราต้องพิจารณาให้ครบทุกมุมมอง
ค่ะ อืม
ให้ครบทุกมุมมอง
อ๋อค่ะหลายรูปแบบอืม
อ่ ไม่รอบคอบขาดปัญญาพิจารณา
อ๋
มันไม่ครบถ้วนอ่ะมันไม่ครบทุกมุมอ่ะใช่ไหม
อ ค่ะ ใช่ใช่
มันมีบางมุมที่เราคาดไม่ถึง
ใช่
ไอ้ที่เราคาดไม่ถึงก็เพราะว่า เราไม่ได้พิจารณาแบบว่าถ้วนถี่
อืมค่ะ
มาอย่างเงี้ย
แต่พระอาจารย์เชื่อไหมว่าเขามาคุยกับพี่แล้วพี่ให้ข้อคิดไปอ่ะ
อืม
พอใกล้ๆวันปุ๊บ อีกเหลืออีกไม่กี่วันน่ะเขาโทรศัพท์มาบอกพี่ว่า
อืม
พี่โอเรียบร้อยแล้วนะหมายถึงว่าผมผ่านแล้วนะผ่านพ้นวิกฤตไปแล้ว
ผ่านไปได้ อืมผ่านพ้นไปได้
ทีนี้มันมีเรื่องต่อไงพระอาจารย์คือเมื่อผ่านพ้นวิกฤตปั๊บเนี่ย เขาพูดเลยบอกว่าไอ้วิกฤตตรงเนี้ย ผมเสร็จงานนี้ปุ๊บผมอาจจะไปบวช
อือฮึ
แต่ความคิดณขณะนั้นที่เขาคิดว่าจะบวชเนี่ยบวชเพื่อที่ว่าไอ้ที่สิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังสวย
<laughs> ไม่ใช่หลังซวยก็หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคงเป็นเคราะห์กรรมเขาโทษไปที่เคราะห์กรรม แล้วปุ๊บเขาก็บอกว่าการบวชครั้งนี้เขาก็ตั้งใจว่าจะบวชอุทิศให้กับป้าที่เขาเสียด้วยที่เสียไปแล้วเขาบอกว่าเขาติดอยู่ในสมอง
อืม อืมอืมอืม
แล้วจะบวชเพื่อที่จะ เอาบุญนี้ให้ป้า
อืมอืม
ค่ะ แล้วพระอาจารย์คิดว่าความคิดตรงนี้ มันเป็นความคิดของคนทั่วไปที่คิดกันนะในโลกปัจจุบันคิดกันแบบนี้
ใช่ ใช่
แต่ทีนี้พระอาจารย์คิดว่าการบวชเนี่ยมันจะส่งผล
ส่งผลครับไม่มากก็น้อย
อ๋อส่งให้ป้าที่เขาติดอยู่ในสมองด้วย
ส่งแน่นอนครับแต่ทีเนี้ยถ้าอยากให้แบบ บุญกุศลนั้นนะมันมีแรงมีอำนาจผลักดันให้จาก คุณป้านะอยู่ในอีกภพภูมิหนึ่งให้ภพภูมิที่ต่ำๆเลยปึ้งขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็สามารถทำได้ ก็อยากจะฝากให้คลิปวิดีโอคลิปเนี้ย
อ๋อ
ฝากให้คุณพี่คนนั้นนะเขาดู นะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ศึกษาให้กระจ่างแจ้งว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไร
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเราเข้าใจ ด้วยปัญญาของเราเองว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไรแล้วเข้าใจจนกระจ่างปั๊บแล้วเนี่ย
ค่ะ
กรรมตัวนี้มันจะลิงก์เลย กรรมที่เราได้ใช้ปัญญาพิจารณาธรรม ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทิ้งไว้ให้เนี่ยจนทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามคำว่าปุถุชนขึ้นมา เป็นอริยบุคคลจะชั้นไหนก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
<coughs> กรรมตัวนี้มันจะลิงก์หาเลย เราอุทิศให้ใครคนนั้นได้รับทันทีแล้วเป็นอานิสงส์ที่แรงมาก
โอ้โห
เป็นอานิสงส์ที่แรงมากมันจะเด้งบึ้งเลย
โอ้โห
ลิงก์ตรงเลย เพราะเป็นอานิสงส์ที่แรงมาก
อ๋อโหยพูดแล้วขนลุกก็หมายความว่าก่อนบวชนี่เขาตั้งใจปั๊บแค่ตั้งใจเนี่ยมันก็น่าจะลิงก์ไปแล้วนะ
ครับ ใช่ แค่ตั้งใจเนี่ยคือเขาตั้งใจอยู่ไง
อ๋อ ค่ะ
มีแค่ความตั้งใจแต่ทีนี้ความปัญญาเขามันยังเป็นได้แค่ ระดับปุถุชน
อืม
มันยังไม่ อัปเกรดอ่ะ
อืม
ยังไม่ได้ up level ขึ้นมา จากปุถุชนเป็นอริยบุคคล อย่างเงี้ยถ้าเกิดทำความเข้าใจที่ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจนกระจ่างแจ้งอ๋อพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่างนี้อย่างนี้นะเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ นั่นแหละ จิตมันจะยกระดับ จากปุถุชนเป็นอริยบุคคลจะชั้นไหนก็แล้วแต่ครับ
อืม
ยิ่งอริยบุคคลชั้นสูงมากขึ้นสูงมากขึ้นกรรมนั้นก็จะแรงมากขึ้นอานิสงส์ก็จะมากขึ้น
อืม
เราบวชให้ใครเราอุทิศให้ใครคนนั้นได้รับแบบเต็มร้อยเต็มที่ กำลังแรงมาก
หมายถึงว่าบุญมันจะไปตอนไหนล่ะพระอาจารย์ในเมื่อตอนก่อนบวชมัน เขายังไม่ได้ศึกษาไง
ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณ ก้าวข้ามอ่ะก้าวข้ามคำว่าปุถุชนเข้าไปอ่ะ คุณนึกถึงเมื่อไหร่คุณดันเลย ดันบุญบารมีนั้นไปเลยให้อุทิศให้เลย
อ้าว งั้นในระหว่างบวชก็คือเข้าไปบวชปั๊บระหว่างนั้นมันยังไม่เป็นไงใช่ค่ะใช่
ก็ จิตก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ ใช่ไหม อันนี้ส่งก็จะได้แค่ระดับปุถุชน
เอา อ๋อบุญก็ไม่ถึงป้าสิ
ถึงแต่บุญจะไประดับปุถุชน มันไม่ใช่บุญของอริยบุคคล
ก็คือค่อยๆไปหรือไปน้อยๆ
คือไม่แรงอ่ะ
อ๋อ
คือไม่แรงอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ในระหว่างบวชถ้าเกิดว่าพยายามศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพอเป็นอริยะปุ๊บ แล้วลิงก์ใหม่ส่งใหม่
ใช่คือมันจะอัตโนมัติเลยครับ
อ๋อ หมายถึงความประพฤติของคน
จากเมื่อก่อน จากเมื่อก่อนสมมติว่าเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนเป็น 3G หรือ 4G ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สัญญาณก็จะมาแบบ ไม่แรงมาก แต่ถ้าอริยบุคคลนะปั๊บ คือยกระดับจิตของตนเนี่ยเป็นอริยบุคคลปั๊บเนี่ย สัญญาณที่ลิงก์ไปหาบุญกุศลที่ลิงก์ไปหาให้คุณป้าเนี่ย มันจะไปแบบ 5G เลย
อ๋องั้นในระหว่างที่บวชเนี่ย ก็คือศึกษาไปทีนี้พอมันถึงเส้นชัยปั๊บมันก็ลิงก์ไปเลย
ใช่
ลิงก์ไปโดยอัตโนมัติ
ใช่
อ๋อค่ะโอ้คุณป้าก็ได้รับ
ได้รับ
พลังเลยแล้วก็หลุดเลยทีนี้
ได้รับ ก็ไม่เชิงหลุดนะครับเขาแค่อาจจะเลื่อนนะฮะ ในความคิดของผมเนี่ยอาจจะเลื่อน ภพภูมิในภพภูมิที่ต่ำๆอย่างเงี้ยอาจจะเลื่อนขึ้นมาในภพภูมิที่สูงหรืออาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์
อ
ผู้ที่มีใจฝักืใฝ่ธรรม
ม อืม
แล้วก็มาศึกษาธรรมมาเรียนรู้ในธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็
อ๋อค่ะ
บรรลุธรรมตาม
โอ้โหถึงขั้นนั้นเลย
มีโอกาสครับ
โอ้โหโอ้ดีจังอ่ะชอบ <laughs>
มีโอกาส ใช่ เราอุทิศให้หมดได้หมดเลยครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณป้าคุณอะไรญาติพี่น้องเราได้หมดพ่อแม่พี่น้องเราได้หมด
อ๋อ
เราน้อมไปเลย บารมีของเรา
อืม
ถ้าอยู่ในระดับอริยบุคคลแล้วเนี่ย น้อมจิตไปเลยครับ ได้ทุกคน
อืมอืม
เป็นกำลังที่แรงมาก
น้อมจิตนี่ก็คือต้องระลึกถึงหน้าคนนั้นถูกไหมพระอาจารย์
ใช่ ก็คือน้อมจิตก็เหมือนกับว่าน้อมนึกถึงอะ
น้อมนึกถึง
น้อมนึกถึงแล้วแผ่ออกไป
อ๋อ
ถึงหมดครับ
แต่พี่เคยได้ยินเรื่องของการแผ่เนี่ยพระอาจารย์หมายความว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องแผ่ให้แต่ญาติใช่ไหมพระอาจารย์แผ่ให้สรรพสัตว์ทั่วโลกได้ไหมพระอาจารย์
ได้ได้ครับผมได้
แล้วมันได้แค่ไหนอ่ะมันได้แบบกระจาย
ก็กระจายก็จัดสรรปันส่วนไป
อ๋อเหมือนเวลาบวชนาคแล้วโปรยทาน
อย่าไปหวังนี่ครับอย่าไปหวังว่าจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมมันก็จะเป็นอัตราอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมฮะอย่าไปหวังว่าเขาจะได้เท่าไหร่เราแค่มีจิตเมตตาแผ่ออกไป
ไม่ใช่ ก็ ใช่
ใครจะได้มากได้น้อยเราไม่ต้องไปคาดคะเน
เข้าใจ
ใช่ไหมฮะ
ทีนี้แค่พี่แค่อยากรู้กระแสบุญไงว่ากระแสบุญมันวิ่งแบบไหนแค่นั้นแหละ
อ่า อ่า อันนี้มันก็แล้วแต่กรรมของเขากรรมของผู้ที่จะรับ
ใช่ใช่
ว่าเขาสามารถรับได้มากน้อยขนาดไหนเหมือนกัน
ก็เปรียบเหมือนโปรยทานใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
แล้วก็แยกแล้วก็คุณก็แยกรับไปอย่างเงี้ย
ใช่ประมาณนั้นครับ
เออ
แผ่ได้หมดครับแม้แต่การ พิจารณาอาหารการฉันการอะไรของเราเงี้ย แค่มองกับข้าวที่อยู่ในถ้วยเนี่ยไม่ได้มองว่าน่ากินหรือไม่น่ากินแต่เรามองไปเห็นถึงสรรพสัตว์ที่ถูกนำมาเป็นอาหารให้เราฉันให้เราทานเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วเราพิจารณา น้อมบุญกุศลน้อมบารมีเนี่ยแผ่ออกไป
อ๋อค่ะ
ว่าที่เราอยู่ได้มีลมหายใจอยู่ทุกวันเนี้ย ก็เพราะ เนื้อของท่าน
อืม
ที่ท่านได้เสียสละเลือดเนื้อของท่านออกมาเนี่ยเพื่อให้เราได้พิจารณาธรรมตรงนี้นะ
อืม
ขอให้อานิสงส์เนี้ยมันแผ่ไปถึงท่านด้วยนะ
อืม
แผ่ไปถึงท่านทั้งหลาย อย่างนี้ครับ นั่นแหละได้หมด
อ๋อ ไอ้ กรณีเมื่อกี้ที่พระอาจารย์เล่าเนี่ย เป็นพระหรือว่าเป็นคน
เป็นใครก็ได้ครับมันไม่เกี่ยวไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระครับไอ้ความเป็นพระตรงเนี้ยมันเป็นแค่สมมุติสงฆ์
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ความเป็นสงฆ์จริงๆเนี่ยใครก็เป็นสงฆ์ได้
อืม
ถ้าเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไร
อ๋อค่ะค่ะ
เข้าถึงแก่นของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
เข้าถึงแก่นของคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละครับสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
อืม
ไม่จำเป็นต้องห่มเหลือง
อ๋อ
ไม่จำเป็นจะต้องโกนหัวโกนคิ้ว
อืมเข้าใจ
อันนี้มันแค่สมมุติสงฆ์ครับ
อ๋อก็คือว่าเป็นชุด เป็นในสมมุติเข้าใจแล้วทีนี้ว่าปุถุชนก็สามารถที่จะ เอาข้อคิดตรงนี้
ก้าวข้ามได้
มาใช้ได้ถูกไหมคะพระอาจารย์
ได้หมดครับได้หมด
หมายถึงระหว่างกินข้าวแล้วก็พิจารณาไป แล้วแผ่เมตตาไปอย่างนั้นนะคะ
ครับผม ครับครับ ครับผม
อ๋อ <laughs> วันนี้ก็ได้ข้อคิดหลายอย่าง แม้กระทั่งเรื่องการฉัน พระอาจารย์การฉันนี้มาจากพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะท่านสอนใช่ไหม ว่าให้พิจารณาเนื้อสัตว์ตรงนั้น
ให้เรามองแบบแยบคายนะครับ ว่าที่เรามีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
เนื่องด้วย อาหารต่างๆที่ญาติโยมเข้าไปสรรหามา
ค่ะ
เนี่ยมันได้หลายทอดเลยตั้งแต่โยมที่เอามาถวายจนถึงสัตว์ต่างๆที่สละเลือดเนื้อมาให้เราฉันให้เรากินเนี่ย
ฉัน ค่ะ
มันได้หลายทอดครับ
อ๋อ
ก็คือการแผ่ออกไปโดยไม่มีประมาณ
อ๋อจริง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 
แผ่ออกไปโดยไม่มีประมาณ ใครที่มี
จริง
<laughs> เหตุปัจจัยร่วมกันเงี้ยก็จะได้รับแผ่ออกไปไม่มีประมาณ
อืม พอพูดมาถึงเรื่องของการฉันเนี่ยพระอาจารย์เวลาพระอาจารย์ฉันข้าวพระพุทธเจ้าท่านสอนไหมว่าเออให้ฉันอย่างมีสติอ่ะพระอาจารย์ หรือไม่ หรือฉันให้เรียบร้อยหรือ มีอะไรไหมหมายถึงว่า
มันอยู่ที่จริตคนครับจริงๆแล้วอ่ะ
อ๋อค่ะ
แต่สตินะมันต้องดำรงอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ทีนี้มัน จะดำรงอยู่ทุกลมหายใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ก็พิจารณาอยู่เนืองๆแล้วกันใช้คำว่าเนืองๆแล้วกัน
อ๋อ คือว่าพี่โอหมายความว่าในระหว่างฉันข้าวเนี่ยก็ให้ฉันแบบอาจจะแบบเดี๋ยวญาติโยมนั่งอยู่แล้วดูไม่เรียบร้อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์
อันนี้มันเป็นสมมุติทางโลกครับ
อ๋อค่ะ
แต่มันก็มีเหตุเกี่ยวเนื่องทำให้ มุมมองของศาสนาอาจจะเป็นไปทางลบอย่างเงี้ย เราก็ไม่ทำอะไรที่มันจะทำให้ญาติโยมเขามองไปในมุมลบเงี้ยเราก็ไม่ทำซะ
อ๋อ อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
ใช่ไหม เพราะถ้าทำไปเงี้ยมันก็อาจจะกลายเป็นมุมมองที่ เป็นแง่ลบอ่ะ
อืม อืม
จะทำให้ความมีศรัทธาของญาติโยมเนี่ยได้ลดน้อยถอยลง
ใช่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 ก็คือ
อย่างเงี้ย ก็เราก็เลือกได้ที่จะไม่ทำ
อ๋อก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นมารยาทเรียบร้อยอย่างนั้นประมาณนั้น
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
<laughs> เออ
จริงๆก็ตามแต่จริตเลย
คลิป ตามแต่จริต แต่ส่วนใหญ่ก็นั่งเรียบร้อยนะพระอาจารย์
อืม
<laughs> หรือยังไง
ก็เรียบร้อยเลย กลัวโยมด่าเรื่อง
<laughs> พระอาจารย์พูดอย่างนี้อีกแล้ว
เออ กลัวโยมด่า
กลัวโยมว่าอีก
บางคนเขาไม่เข้าใจเนี่ยบางโยมบางคนเขาก็ปากคอเขาก็ไวนะ <laughs> ใช่ไหม เขาพูดขึ้นมาเขาด่าขึ้นมาเถียงเขาไม่ได้ด้วยอายด้วยนะใช่ไหมล่ะ
<laughs> จริง <laughs> ใช่ใช่ใช่ ก็เป็นไปตามที่
เออ นั่นแหละ
ญาติโยมว่านั่นแหละ
อ่า เพราะฉะนั้นก็สงบเสงี่ยมไว้เป็นดี
เออค่ะใช่ <laughs> เอออย่างนี้คลิปนี้ก็ได้ข้อคิดหลายอย่าง
ครับ
ค่ะงั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะพระอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน